ตอกมาหาหมอนะครับพี่ๆมาปรึกษาหมอเรื่องขาน้องแบะนั่นแหละครับ ก็จะสำรวจหน่อย หมอก็แนะนำดีนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปปรับพื้นบ้านใหม่แล้วก็เอาน้องลงมาอยู่ข้างล่าง นอกจากตอนเย็นนะครับพี่ๆมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถ้าไม่งั้นเพราะเดี๋ยวน้ำหนักตัวมากขึ้น ขาจะเสียนะพี่ๆรถก็จะเยอะหน่อย หลามาหาหมอหลาดมก้นเข้าปะ เอาเอาเอา มามามา เฮ้ยดมดมดมกินดมกิน ไม่กินหมกหลาบ่ หมอบ่มีดอก มาแล้ว หมอเขากับคุณหมอเขาก็แนะนำนะครับบอกว่าให้กลับไปปรับพื้นที่ที่น้องอยู่ ซื้อแผ่นยางมาปูใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสริมแคลเซียมให้ออกไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าและตอนเย็นเพื่อรับแสงแดดอ่อนๆ แล้วเราก็จะปรับข้างล่างให้เขาตอกลงมาอยู่ ทั้งวันนะพี่แต่เนี่ย ก็คือเราจะให้เขาตอกลงมาอยู่ทั้งวันนะครับ นอกจากตอนเย็นขึ้นไป นอนบนบ้าน ตอนนี้เขาตอกก็เนี่ยมีอาการ เริ่มแล้วแหละ ป๊าป๊ากังวลมากก็เลยต้อง พามาปรึกษาคุณหมอ อ้าวอ้าวหัวติดนะ มามา มาเร็ว มักลาเป็นอย่างนะป้าป๋า ลามาปรึกษาเรื่องขาซื้อ มาทางนี้มาทางนี้ <laughs> จะไปกับลุงไง ยังไม่เสร็จนะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรถลุง รถเขาจะไปน่ะ ใจป๊าป๊าก็อยากให้บ้านเป็นพื้นแบบนี้แหละทุกคนน้องยังได้เดินแบบ มีมีเพื่อนมีพี่นั่งมองเขาตอกเฮ้ยเขาได้ปะวะเขาได้ปะเฮ้ยเอาเอาเอาแล้วจะออกยังไงเอา เนี่ยถ้าเดินอย่างเงี้ย เดินดีมากเลยนะเห็นไหม
สี่เดือน สี่เดือน กี่เดือน เขาไปเอาน้องละ
พ่อกาจะเมื่อไงผู้สาวเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกหลานผู้เลยนะ เอาเอาดมดม ดม มาพี่เขามาแล้วดูดูดูผู้สาว
สองปี